ในครั้งนั้น สุนีทะและวัสการะ ซึ่งเป็นอำมาตย์ผู้ใหญ่แห่งแคว้นมคธ กำลังสร้างเมืองที่ปาตลิคาม เพื่อป้องกันการรุกรานจากพวกเจ้าวัชชี ในช่วงนั้นเอง มีเหล่าเทวดาจำนวนมากเป็นพันๆตน มาคอยคุ้มครองพื้นที่ในปาตลิคาม ถ้าเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่คุ้มครองบริเวณใด ใจของพระราชาและอำมาตย์ผู้ใหญ่ ก็จะโน้มไปอยากสร้างที่พักในบริเวณนั้น ถ้าเป็นเทวดาชั้นกลางคุ้มครองบริเวณใด ใจของอำมาตย์ชั้นกลาง ก็จะโน้มไปสร้างที่พักในบริเวณนั้น และถ้าเป็นเทวดาชั้นต่ำคุ้มครองบริเวณใด ใจของอำมาตย์ชั้นรอง ก็จะโน้มไปสร้างที่พักในบริเวณนั้น พระพุทธองค์ทรงเห็นเหล่าเทวดาเหล่านั้นจำนวนมาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ที่มนุษย์ทั่วไปไม่อาจมองเห็น ต่อมาในเวลาใกล้รุ่ง พระพุทธองค์เสด็จลุกขึ้น และตรัสเรียกพระอานนท์มาตรัสถามว่า อานนท์ ใครกันกำลังสร้างเมืองในป่าตลิคาม พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สุนีทะและวัสการะอำมาตย์ผู้ใหญ่ของมคธ กำลังสร้างเมืองป่าตลิคาม เพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชี พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อานนท์ สุนีทะและวัสการะกำลังสร้างเมืองปาตลิคาม ก็เหมือนท้าวสักกะ ที่ปรึกษากับเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ เพราะที่นี่เราได้เห็นเทวดามากมายเป็นพันๆตน คอยคุ้มครองอยู่ทั่วปาตลิคาม ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ เทวดาชั้นใดคุ้มครองบริเวณไหน ใจของอำมาตย์ในระดับชั้นเดียวกัน ก็น้อมไปอยากสร้างบ้านเมืองในบริเวณนั้น อานนท์ ที่นี่ในอนาคตจะเป็นสถานที่เจริญรุ่งเรือง เป็นศูนย์กลางการค้า จะเป็นนครใหญ่ ชื่อว่า ปาตลีบุตร เป็นที่ขนถ่ายสินค้า แต่เมืองปาตลีบุตรนี้จะมีภัยสามอย่างคือ ภัยจากไฟ ภัยจากน้ำ และภัยจากการยุยงให้แตกความสามัคคี
ครั้งนั้นสุนิทะและวัสการะอำมาตย์ผู้ใหญ่แห่งมคธรัฐ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ เมื่อเข้าไปเฝ้าแล้วก็ได้สนทนากับพระองค์ ครั้นสนทนาพอให้ระลึกถึงกันแล้ว ทั้งสองยืนอยู่ณที่ควรส่วนหนึ่ง แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดทรงรับภัตที่ข้าพระองค์เตรียมไว้ในวันนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับคำโดยดุษฎีภาพ เมื่อสุนีทะและวัสการะทราบว่า พระองค์ทรงรับแล้ว จึงกลับไปยังที่พักของตน จัดเตรียมของเคี้ยวของฉันอันประณีต แล้วให้ทูลเวลาแด่พระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ถึงเวลาแล้ว ภัตตาหารสำเร็จแล้ว เวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งห่ม ถือบาตรและจีวร พร้อมภิกษุสงฆ์ เสด็จไปยังที่พักของสุนีทะและวัสการะ ประทับนั่งบนอาสนะที่จัดถวาย สองอำมาตย์ได้ถวายของเคี้ยวของฉันอันประณีต แก่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ด้วยมือตนเอง หลังจากพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จ วางพระหัตถ์จากบาตรแล้ว สุนิทะและวัสการะถืออาสนะต่ำ นั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อทั้งสองนั่งเฝ้าอยู่ พระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาด้วยพระคาถาว่า บัณฑิตผู้ไปอยู่ในประเทศใด ย่อมเชื้อเชิญผู้มีศีล ผู้สำรวม ประพฤติพรหมจรรย์ให้มาฉันในประเทศนั้น ได้อุทิศทักษิณาทานแก่เทวดาที่อยู่ณที่นั้น เทวดาเหล่านั้นเมื่อได้รับบูชาแล้ว ก็ย่อมบูชาตอบ เมื่อได้รับความนับถือแล้ว ก็ย่อมนับถือตอบ แล้วอนุเคราะห์เขาเหมือนมารดาที่อนุเคราะห์บุตร บุคคลผู้ได้รับความอนุเคราะห์จากเทวดา ย่อมเห็นความเจริญอยู่เสมอ ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนาด้วยพระคาถาเหล่านี้แล้ว ก็ลุกจากอาสนะเสด็จหลีกไป สุนิทะและวัสการะต่างติดตามไปทางด้านหลัง ด้วยคิดว่า วันนี้พระสมณะโคดมจะเสด็จออกทางประตูใด ประตูนั้นจะได้นามว่าประตูโคดม จะเสด็จข้ามแม่น้ำคงคาตรงท่าใด ท่านั้นจะได้นามว่า ท่าโคดม พระผู้มีพระภาคเสด็จออกทางประตูหนึ่ง ประตูนั้นจึงได้นามว่า ประตูโคดม แล้วเสด็จมาถึงแม่น้ำคงคา ขณะนั้นแม่น้ำคงคาเต็มฝั่ง น้ำดื่มกินได้ มนุษย์ที่ต้องการจะข้ามฟาก บางพวกหาเรือ บางพวกหาแพ บางพวกผูกทุ่น ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคพร้อมภิกษุสงฆ์ทรงหายไปณฝั่งนี้ แล้วไปปรากฏที่ฝั่งโน้นทันที เหมือนบุรุษผู้มีกำลัง เหยียดแขนที่คู้ไว้ หรือคู้แขนที่เหยียดอยู่ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นมนุษย์ ผู้ประสงค์จะข้ามฟาก บางพวกหาเรือ บางพวกหาแพ บางพวกผูกทุ่นอยู่ จึงทรงเปล่งพระอุทานว่า ชนผู้จะข้ามสระคือตัณหาอันกว้างใหญ่ ต้องสร้างสะพานคืออริยมรรคเพื่อพ้นเปลือกตม เมื่อชนบางพวกยังผูกทุ่นอยู่ หมู่ชนผู้มีปัญญาก็ข้ามพ้นไปแล้ว